สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านพบกับ Sevenone Online กับผมโบ๊ท Thanaart Penjan ครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิดระลอกสามนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงวันสงกรานต์ด้วย เลยทำให้ไม่ค่อยจะมีคอนเทนต์ออกนอกสถานที่ ซึ่งสนามฝึกซ้อมก็มีผู้คนเยอะนะครับ เลยทำให้ตอนนี้ก็อยู่แต่ที่บ้าน ผมก็เลยคิดคอนเทนต์ว่าจะหาอะไรมาให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้รับชมกันดีนะครับ ก็เลยนึกออกว่าเรามีคอนเทนต์ที่พาไปชมรถแต่งของเมืองนอกที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ พักกันไป เพราะว่าเราก็มีเรื่องราวต่างๆปกตินะครับ จนตอนนี้เรียกได้ว่ายังไม่ได้ออกไปไหนไม่มีเรื่องราว ก็เลยจะ พาท่านผู้ชมกลับมาชมรถแต่งของเมืองนอกกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคลิปนี้จะพามาชมเป็นตัว Honda CRF นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของค่าย HRC Honda หรือว่า ทีมโรงงาน Honda ของ ยู เอส เอ เลยนะครับ ซึ่งวันนี้รถที่จะพามาชมเป็นรถของ Chase Sexton เป็นนักแข่งในรุ่น สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่ง Chase Sexton นี่กำลังเป็นดาวรุ่งมากๆเลยนะครับ ในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เขาเป็นแชมป์ รายการ เอ เอ็ม เอ Supercross สอง สมัยซ้อน ขี่ทีม Geico Honda ในรุ่น สองร้อยห้าสิบ ก่อนที่จะขยับชั้นนะครับ พอรายการ Motocross ในช่วงครึ่งปีหลัง เขาย้ายทีมมาขี่ HRC Honda แล้วก็ขยับขึ้นมาขี่รุ่น สี่ร้อยห้าสิบ จนตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้ขึ้นมาขี่รุ่น สี่ร้อยห้าสิบ เต็มตัวแล้วนะครับ เริ่มฤดูกาลไปในรายการ Supercross ก็มีผลงานที่ค่อนข้างโดดเด่น แต่ก็ยังมีผิดพลาดอยู่เพราะว่าเป็นดาวรุ่งอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น จนตอนนี้นะครับ เกมการแข่งขันถึงสนามที่ สิบสี่ แล้ว ตอนนี้ฟอร์มเขากลับมาเริ่มเข้าที่เข้าทาง คือใน สอง สนามหลังสุด สนามที่ สิบสาม แล้วก็สนามที่ สิบสี่ ติดโพเดียม สอง สนามติดนะครับ คว้าอันดับ สอง ทั้ง สอง สนามเลย เขาเป็นนักแข่ง teammate ทีมเดียวกันกับเคนร็อกเซนหมายเลข เก้าสิบสี่ รถก็จะเป็นสเปคใกล้เคียงกันนะครับ ทีมเดียวกัน รถใกล้เคียงกันเลย ก็จะมีเรื่องรายละเอียดต่างๆ เรื่องรอบเครื่อง เรื่อง แฮนด์ แล้วก็ระบบโช้คอัพที่แล้วแต่นักแข่งชอบแบบไหน ซึ่งวันนี้จะพามาชมรถของ Chase Sexton หมายเลข ยี่สิบสาม เป็น CRF สี่ร้อยห้าสิบ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น All New โฉมใหม่นะครับ โฉมใหม่จะมีในรถ สี่ร้อยห้าสิบ ซี ซี ก่อน เราจะยังไม่เห็นในบ้านเราในโฉมนี้ เพราะว่าบ้านเราจะมีแต่ ส สองร้อยห้าสิบ ก็ต้องคอยติดตามว่า สองร้อยห้าสิบ จะเปลี่ยนโฉมตาม สี่ห้าศูนย์ ในปีไหนนะครับ แต่วันนี้พาไปชมตัว สี่ห้าศูนย์ ของทีม HRC Honda ของ Chase Sexton ก่อน ตามไปชมกันวันนี้กับ Seven One Online ครับ สำหรับรถของ Chase Sexton นะครับ ชื่อเต็มๆก็คือ Honda CRF สี่ร้อยห้าสิบ อาร์ เป็นรหัสตัว R นะครับ เพราะว่าเป็นตัว Motocross ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น All New เลย ปรับเปลี่ยนรูปโฉมใหม่จากเดิมที่เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ โดยที่ สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยจะเปลี่ยนโฉมก่อน แล้ว สองร้อยห้าสิบ ก็จะเปลี่ยนโฉมตาม น่าจะประมาณปีถัดไปหรือว่าอีก สอง ปีก็ต้องคอยติดตามกัน แฮนด์นะครับ รถของ Chase Sexton ใส่แฮนด์เป็น Renthal ตัว Fat Bar รหัส Renthal แปดสองเจ็ด ก็จะค่อนข้างไม่ต่ำมากไม่สูงมากอยู่ในกึ่งกลางนะครับ เพราะว่าตัว Chase Sexton ก็ค่อนข้างจะตัวสูง แล้วก็แฮนด์ทรงนี้จะทำให้เวลาเข้าโค้งนะครับ เข้าโค้งได้ดีมากขึ้น ส่วนปลอกแฮนด์ Chase Sexton ใส่ปลอกแฮนด์ของ Renthal นะครับ จะเป็นตัวที่นิ่มที่สุดตัวนี้ของ Renthal ก็จะเป็นตัวธรรมดา ก็จะมีลวดมัดเห็นไหมครับ พร้อมทั้งโดนัทก็ของ Renthal ด้วย มือเบรกมือคลัตช์ใส่ของ เอ อาร์ ซี ปกติแล้วมือเบรกมือคลัตช์ของ เอ อาร์ ซี จะเป็นสีดำ แต่ว่าทีม HRC นะครับ รถของ Chase Sexton ได้เปลี่ยนจากสีดำให้เป็นเหมือนสีของเดิมคือสีเงินนะครับ เพื่อเวลาทำความสะอาดหรือว่าเวลาล้มจะไม่ทำให้มันดูเลอะหรือว่ามันมีความถลอกของสี นี่คือช่างให้เหตุผลมาแบบนี้นะครับ ขยับมาที่โช้คอัพครับ โช้คอัพใส่ของ Showa เป็น A-Kit Factory นะครับ ก็จะเป็นโช้คแต่งตัวท็อปเลยของนักแข่งทีมโรงงานใช้กัน วงล้อใช้ของ ดี ไอ ดี ทั้งวงล้อแล้วก็ซี่ลวด ดุมเป็นของ Factory Honda คาลิปเปอร์เบรกเป็นของ Nissin ครับ เป็นของโรงงานก็มีการปัดเงาให้ดูมีความสวยงามเงางาม ใส่การ์ดดิสหน้าเป็นการ์ดดิสหน้าคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ จานดิสเป็นของยูทากะขนาด สองร้อยหกสิบ มิล ก็จะมีความใหญ่กว่าจานดิสปกตินะครับ ใส่ล็อกสตาร์ทล็อกโช้คหน้า holeshot ของ Work Connection แผงคอเป็นแผงคอของ HRC Honda ครับ ก็จะมีการดีไซน์สำหรับองศาการเลี้ยว แล้วก็ความลื่นของลูกปืนคอนะครับ จากที่ผมใส่แผงคอแต่งมา ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับ แต่ว่าเป็นแผงคอแต่งที่ผมเคยใส่เป็นครั้งแรก ก็จะมีความแตกต่างกันกับแผงคอเดิมคือความลื่นของ ของคอ ถ้าเราปรับคอให้มันลื่นเท่ากับแผงคอเดิมเนี่ยมันจะลื่นมากเลย แล้วก็ทำให้ควบคุมล้อหน้า จากที่มันจะเลี้ยวง่าย กลายเป็นมันหน้าไวมากขึ้น นี่ก็คือประโยชน์ของแผงคอแต่งนะครับ เราต้องขันให้มันพอดีกับที่เราถนัดต้องขี่ให้ชินด้วยนะครับ สามารถเลี้ยววงแคบได้ดี ขวามือของแฮนด์นะครับ ก็จะมีปุ่มสตาร์ทมือ ส่วนซ้ายมือของแฮนด์จะเป็นปุ่มปรับโหมด แล้วก็ปุ่ม stop engine นะครับ ก็เหมือนรถธรรมดาทั่วไปตัว standard คลัตช์เป็นคลัตช์น้ำมันครับ ขยับมาที่ป้ายเบอร์หน้านะครับ ใช้ของไซก้าเป็นป้ายเบอร์หน้าแต่งครับ ก็จะมีความใหญ่กว่าป้ายเบอร์หน้าเดิม แล้วก็จะมีตัวกันกันตรงแผงคอนะครับ ตัวล่างก็เหมือนรถที่ผมใส่อยู่ คันแข่งผมก็ใส่ป้ายเบอร์หน้าของไซก้าเหมือนกัน รถทีมโรงงาน Honda นะครับ จะมีปุ่มสตาร์ทสองจุด ก็คือที่แฮนด์ฝั่งขวามือ หนึ่ง จุด แล้วก็อยู่ที่ด้านใต้ตรงหม้อน้ำอีก หนึ่ง จุด เอาไว้สำรองเวลาล้มแล้ว ปุ่มสตาร์ทตัวหลักเสียหายก็สามารถมากดตรงนี้ได้ จะทำให้เวลาล้มเราก็จะไม่เสียโอกาสในการแข่งขันไป ถังน้ำมันเป็นถังน้ำมันเดิมครับ ก็เป็นถังน้ำมันไทเทเนียมสำหรับเกมซูเปอร์ครอสนะครับ ที่มีระยะเวลาการแข่งขันที่ไม่ยาวก็ยังใช้ความจุถังน้ำมันเท่าเดิม ส่วนเกมการแข่งขันโมโตครอสที่มีการแข่งขันนานถึง สามสิบ นาที ก็จะเปลี่ยนถังน้ำมันที่มีขนาดความจุใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมครับ ท่อนะครับเป็นท่อของโยชิมุระก็จะเป็นตัวรหัส อาร์ เอส สิบสอง เป็นตัวเดียวกับที่ผมใส่อยู่ในรถแข่งของผม ผมก็ดูมาจากรถของเคนร็อกเซนนี่แหละครับ ที่ใส่โยชิมุระแล้วก็เห็นว่ายังไม่มีใครใช้ในประเทศไทย ผมก็เลยลองใช้ดูนะครับ ปรากฏว่าก็ดีครับ มีรอบต้นที่ดีแล้วก็จูนกับกล่อง Vertex ได้ดีด้วยนะครับ เพราะว่ามันมี map ที่ทำมาเฉพาะสำหรับใส่กับท่อโยชิมุระ อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะครับ โอเค กลับมาที่ตัวรถของเชสแซกตันนะครับ หลังจากที่ท่อไปแล้ว คลัตช์ใส่คลัตช์ของฮินสันครับ ทั้งชุดเลย ก็จะมีฝาครอบคลัตช์นะครับ แล้วก็ตัวข้างใน ตัวข้างในเป็นทั้งชุดใหญ่เลยของฮินสันครับ ขยับมาดูภายนอกกันบ้างนะครับ ขาเบรกเป็นขาเบรกไทเทเนียมครับ ก็จะมีความแข็งแรงแล้วก็ลดน้ำหนัก ส่วนขาเกียร์เป็นขาเกียร์อลูมิเนียมนะครับ ใช้อลูมิเนียมหล่อขึ้นมา พักเท้าก็เป็นไทเทเนียมเหมือนกัน ก็จะเน้นเป็นสีไทเทเนียมเลยครับ มาดูที่โช้คหลัง โช้คหลังเป็น Showa A-Kit เหมือนกันนะครับ สปริงจะเป็นสีแดง ก็เพิ่มความสวยงามครับ โช้คระดับ A-Kit นี่ผมยังไม่เคยลองเลยว่าเป็นอย่างไร แต่ดูจากการขับขี่แล้วน่าจะซับดีแล้วก็ขี่ง่ายน่าดูนะครับ มาดูที่ล้อหลังกันบ้าง ล้อหลังก็เป็น ดี ไอ ดี ครับ ดุมเป็นดุม Factory ของ Honda ซี่ลวดก็ ดี ไอ ดี เหมือนกันนะครับ สเตอร์เป็นของ Renthal โซ่เป็นของ ดี ไอ ดี ครับ ยางเป็นยางของ Dunlop นะครับ ยาง Dunlop ขอบหน้าก็จะใช้ขนาด แปดสิบทับร้อย ขอบ ยี่สิบเอ็ด ส่วนยางหลังเนี่ย รถ สี่ร้อยห้าสิบ ตามสเปคจะเป็นดอกยางขนาดหน้ากว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบ ขอบ สิบเก้า นั่นเอง ในประเทศไทยค่อนข้างจะหาได้ยาก เพราะว่าบ้านเราใช้กันสูงสุดแค่เบอร์ หนึ่งร้อยสิบ เท่านั้น ผมเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่สำหรับยี่ห้อนี้ก็ค่อนข้างจะทราบดีว่ามีเบอร์ไหนอะไรยังไงบ้าง บ้านเราจะเน้นถ้าเป็นยางหน้าเนี่ยมาตรฐานเลยคือ แปดสิบทับร้อย ขอบ ยี่สิบเอ็ด ถ้าเป็นยางหลังนะครับก็จะใช้กันอยู่ที่เบอร์ ร้อยทับเก้าสิบ กับ หนึ่งร้อยสิบทับเก้าสิบ สติกเกอร์กราฟิกก็เป็นลายของทีม HRC Honda เป็นลายที่ยอดนิยมครับ ค่อนข้างจะเห็นได้เยอะในรถแต่งต่างๆนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะแต่งแบบนี้ก็นำไปเป็นแนวทางสำหรับการแต่งได้สำหรับรถของคุณนะครับ ส่วนโฉมนี้รถ สองร้อยสิบ จะเปลี่ยนโฉมตอนไหนก็ต้องคอยติดตามครับ เพราะว่าโฉมนี้จะออกมาที่ สี่ร้อยสิบ ก่อน แล้ว สองร้อยสิบ ก็จะตามหลังแบบที่บอกไปนะครับ ก็ต้องคอยติดตามครับ สำหรับวันนี้นะครับก็พามาชมรถตัว Factory ของทีม Honda HRC ยู เอส เอ ครับ คลิปต่อไปจะพาไปชมรถยี่ห้อไหนรุ่นอะไรของใครก็ต้องคอยติดตามชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ